Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ ผมหวีพงพิพัฒน์บัญชานนท์
และเอินกรุณพรเชษฐพยัคฆ์นี่คือรายการ Why It Matter คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
นี่คือรายการ Why It Matter คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Why It Matter คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณนะครับ คุณอยู่กับผมโจจาก Salmon Podcast แล้วก็วันนี้เราอยู่กับน้องเอิญจาก The Matter ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอิญ
ค่ะ
หายไปหนึ่งเทปให้ใบเตยมาแทน
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไรดีอะ
ก็จริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวของโควิดที่วนเวียนกลับมาอีกรอบแต่ว่า
หนักหน่วงมาก
เราก็ตัดสินใจว่าเราจะพอแล้ว <laughs> กับการคุยเรื่องโควิดเนาะพี่ เพราะเราคุยกันไป มีหลายเทปมากเนาะใน Why It Matter
ใช่ใช่พี่ว่ามีแบบ 4-5 เทปอ่ะ
ใช
ก็เลย่คุยกันกับเอิญว่าเดี๋ยวถ้าเอาว่ามันมี major update จริงๆก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นแบบเชื้อๆอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็มาคุยกันเรื่องอื่นกันก่อนดีกว่า
ใช่เอิญก็เลยไปดูว่า เอ้ย ถ้าไม่ใช่เรื่องโควิดแล้วในโลกเนี้ยเขามีประเด็นอะไรกันบ้าง แล้วเราก็เห็นว่า ช่วงที่ผ่านมา จีนกับอเมริกาเขาก็ตีกันรอบใหม่อีกแหละ แต่ว่าคราวเนี้ยมันมีอัปเดตประมาณนึงว่าการตีกันของเขารอบเนี้ยมันทำให้เราเห็นเหมือนวิธีการต่อสู้ที่ไม่เหมือนเดิมประมาณนึง วิธีการที่ใช้ในการแบบแบนกัน
อือฮึ
เหมือนแต่ก่อนถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยต่างประเทศเขาทะเลาะกันเขาก็จะแบบกีดกันทางภาษี
อ่า
แบนทางการค้าแบบขึ้นภาษีต่างๆอะไรเนาะพี่แต่ตอนเนี้ยมันเป็นภาพของยุคแบบการใช้เทคโนโลยีในการต่อสู้กันประมาณนึงพี่
อืม ดิจิตอลแล้ว
ใช่ยุคดิจิตอลซึ่งแบบมันก็มีความยิ่งใหญ่ประมาณนึงเพราะว่าตอนนี้ก็มีแอปต่างๆของจีนที่เริ่มโด่งดังไปทั่วโลกแล้วเอ้ยมันจะกระทบยังไงตอนเราหาข้อมูลพี่โจเรารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเหมือนเอา3เทปที่เราเคยคุยกันอะมายำกันประมาณนึงคือเทป
อืม
TikTok
อ่า
ที่เราเคยคุยกันแล้วก็เทปจีนอเมริกาที่ทะเลาะกันเรื่องข้อมูลกันไปแล้วก็เรื่องฮ่องกง
ที่เขาตีกันอ่าฮะ อ่า
มันมีความ mix ของ3ประเด็นนี้ในวันนี้ค่ะ
ซึ่งมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ะโอเคคือพี่อ่ะก็หลังจากคุยกับเอิญอ่ะไป search ดูเล่นๆเนาะก็ไปดูว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างปรากฏว่าข่าวที่ดูใหญ่มากๆเลยอ่ะในช่วงนี้เกี่ยวกับอันนี้ก็คืออยู่ๆสถานทูตสหรัฐใช่ไหมก็ออกมาเหมือนประณามจีนอ่ะในเรื่องทะเลจีนใต้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ดูเป็นอันใหญ่สุดในช่วงล่าๆมานี้
ใช่ค่ะอันนี้จริงๆมันก็เป็นวิธีการแบบวิธีการทางการทูตอันนึงที่เขาแบบเวลาตีกันเขาก็จะยกประเด็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาทะเลาะกันอยู่แล้วแล้วก็ประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นพิพาทที่จีนมันมีคู่อริเยอะอะพี่มันไม่ใช่แค่จีนกับอเมริกามันเป็นจีนกับมีทั้งบรูไนไต้หวัน
อือฮึ อืม
มาเลซึ่งฟิลิปปินส์ด้วยที่เขามีข้อพิพาททะเลจีนใต้ตรงนั้นอยู่
อธิบายเพิ่มได้ไหมอันนี้มันคือมันเกิดอะไรขึ้นกับข้อพิพาททะเลจีนใต้ตรงเนี้ย
มันคือเรื่องการแบ่งดินแดนอะพี่ว่าเฮ้ยเส้นแบ่งเขตทะเลของใครอยู่ตรงไหนแล้ว
อื
ข้อพิพาทตรงนี้มันทับซ้อนหลายประเทศมากแต่จีนอะพี่มันมีความแบบเฮ้ยก็ของกูอะก็ไปสร้างฐานทัพไปเลย
ม อ่า
ซึ่ง
เอาน้ำลายป้ายไว้
ใช่ซึ่งแบบ
<chuckles> เอาเหรียญบาทจองไว้
ประเทศต่างๆมันก็ไม่ยอมอ่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณมาสร้างได้ยังไงแต่จีนก็แบบเอ้าก็กูจะสร้างอ่ะ
อา
มันก็เลยเป็นความอีหลักอีเหลือว่ามันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือยังไงนะ
อ๋อ
ซึ่งเนี่ยแหละก็คิดว่าเอิญก็มองว่าอันเนี้ยมันเป็นอันนึงเหมือนกันที่อเมริกาก็ต้องการเรียกพวกประมาณนึงเนาะพี่
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราคุยกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่จีนกับอเมริกาแหละเดี๋ยวมันจะมีพรรคพวกพันธมิตรของอเมริกาประมาณนึงที่อเมริกามันพยายามแบบรวมคนให้มาแบบร่วมกันแบนจีนประมาณนึงจริงๆทะเลจีนใต้เขาก็แบบตีกันมาแต่ไหนแต่ไรแหละแต่อยู่ดีๆมาพูดตอนเนี้ยเอิญก็มองว่ามันเป็นแบบ
อาเข้าใจ
ช่วงนึงที่เขาอยากเรียกพวกประมาณหนึ่งมาร่วมกันลุมจีนนะ
เหมือนอยู่ๆช่วงนี้ก็อเมริกาก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเสียอย่างนั้นว่าอย่างงั้น
จริง ใช่ใช่ซึ่งแบบว่าเราก็แบบเอ๊ะ เรามองว่าเขาอยากได้เพื่อนประมาณหนึ่งเพราะช่วงนี้เขาก็ได้เพื่อนประมาณหนึ่งเหมือนกันในการร่วมแบนจีนจากประเด็นเรื่องฮ่องกง
อืม
ซึ่งแบบพอเขาออกกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงใช่ไหมคะฮ่องกงก็ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยก็ให้ความช่วยเหลือฮ่องกงประมาณหนึ่งพวกอังกฤษพวกแคนาดาพวกออสเตรเลียอะไรเงี้ยเขาก็มีพยายามแบบเอ้ยมาร่วมกันมาร่วมกันแบนเลยละกันอะไรอย่างงี้ประมาณหนึ่ง
อืมๆๆๆๆ อืม
ซึ่งการแบนเนี้ยเขาก็ไม่ได้ใช้แบบวิธีการแบบเฮ้ยมาขึ้นภาษีจีนมานู่นนี่และมันมีการแบบแบนแอปแบนเทคโนโลยีต่างๆของจีน
อือฮึ อะไรบ้าง
ซึ่ง ล่าสุดเลยพี่ที่แบบดูใหญ่โตก็คือ TikTok
อะฮะ
เหมือนเราเพิ่งคุยกันไปเนาะพี่ว่าโอ้ย TikTok มันโตมาก
ใช่แล้วโอ๊ยเป็นแอปจีนด้วยอะไรก็ว่าไป
ใช่แบบโอ้ยคนดาวน์โหลดเยอะมากในช่วงปีที่ผ่านมาทุกคน work from home ต้องเล่นแต่กลายเป็นว่าย้อนความไปนิดนึงว่าก่อนหน้านี้มันมีประเทศหนึ่งที่แบน TikTok ก่อนอเมริกาอีกก็คืออินเดีย
อือฮึ อืม
ในช่วงที่เขาตีกันเรื่อง ข้อพิพาทพื้นที่ใช่แล้วพอเขาตีกันไปคราวนั้นอ่ะ
ชายแดนเขาเปล่า
รัฐบาลอินเดียก็มาเลยแบบเราจะแบน TikTok แล้ว
อือฮึ
เราจะไม่ให้ใช้ซึ่งเขาก็แบนแล้วจริงๆพี่แล้วก็ไม่ได้แบนแค่ TikTok คือแบนแบบไปแบบ50กว่าแอปที่เป็นแอปของจีนซึ่ง TikTok ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ ที่เราคุยกันอ่ะครั้งที่แล้วคืออินเดียเนี่ยดาวน์โหลด TikTok เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
มีผู้เล่นเป็นแบบ200ล้านอ่ะพี่แต่กลายเป็นว่าตลาดนั้นมันหายไปแล้ว
อือฮึ
เพราะว่ารัฐบาลอินเดียแบน ซึ่งแบบเราก็เห็นภาพประมาณนึงว่าเอ้ยอินฟลูเอนเซอร์เขาก็รีบแบบย้ายฐานทัพกันทันทีเลยพี่แบบเฮ้ยไปเล่น Facebook แปะลิงก์ IG เราหนีไปแบบช่องทางอื่นกันซึ่งแบบคนอินเดียบางคนเขาก็ยอมนะพี่เขาใช้คำว่าแบบแบบ country come first
อืม อือฮึ
เราแบบยอม
อือฮึๆ
ให้รัฐบาลแบน อันนั้นก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่ TikTok โดนแบนไป
อะฮะๆ
ก็ตลาดก็หายไปประมาณนึงแหละ
ตลาดใหญ่ด้วยเหอะอินเดียเนี่ยใหญ่มาก
มา ใหญ่มากพี่
อะฮะ
คราวนี้ต่อมาอเมริกาซึ่งเป็นเหมือนตลาดอันดับ2ก็มาประกาศว่าโดยรัฐบาลรัฐมนตรี ว่าการต่างประเทศมาว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่า TikTok ไม่ปลอดภัย
เรื่องข้อมูลอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่เรื่องความมั่นคงก็เนี่ยคิดว่าจะแบนในเร็วๆนี้
อ๋อโอ้โดนสกัดดาวรุ่งหนักมาก
ใช่พี่ซึ่งแบบอุ้ยอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆแบบซึ่งมันก็มี TikToker แล้วเนาะคนที่ทำมาหากินใน
ใน TikTok
ใช่เขาก็แบบ ระส่ำระสายเหมือนกันว่าเฮ้ยจะทำยังไงจะต้องย้ายไปแพลตฟอร์มอื่นไหมหรือยังไงซึ่งเอิญคิดว่าเขาน่าจะแบนจริงๆแหละเพราะเขาก็มาพูดประมาณว่าเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนดูจากสถานการณ์แล้ว
อืม อืม ซึ่งแบนนะแปลว่าก็คือห้ามใช้ในประเทศเลย
จะหายไปจาก App Store ของประเทศนั้น
อ๋อโหอืมอืมหนักหน่วง
ใช่หนักหน่วงเหมือนกันซึ่ง
โหแล้วอเมริกานี่ TikToker เยอะมากเลยนะ
ใช่พวกที่เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ดังๆส่วนใหญ่ก็อเมริกา
ใช่
คนที่เราติดตามก็อาจจะหายไปเราต้องอาจจะติดตามช่องทางอื่นแทนเหมือนกัน
อ่าฮะที่เผลอๆน้องที่เราคุยกันคราวที่แล้วว่าแบบเป็น TikToker ที่ทำรายได้สูงสุด
ใช่ค่ะ
ก็เป็นคนอเมริกา
ใช่ก็อาจจะต้องหาช่องทางอื่นซึ่งแบบก็เห็น
อ่าฮะ
CNN BBC อะไรเงี้ยเขาก็ไปสัมภาษณ์พวกแบบ TikToker พวกนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่าแบบโอ๊ยระส่ำระสายมากตอนนี้เขาก็เลยลองพยายามลองย้ายไปแพลตฟอร์มอื่นเหมือนกันว่าแบบอะถ้าไป YouTube ไป Instagram เราแบบจะทำอะไรได้บ้าง
อืม โอ้ยพี่ว่าถ้ายูทูบนี่ไม่น่าได้อะ
มันคนละแบบ
คนละแบบ IG Story อาจจะพอได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ base แบบ
ใช
เป็นวิดี่โอไปเลยก็ต้องไปกดดูอะไรเงี้ย
ลูกเล่นต่างๆมันก็ไม่เหมือนกันเนาะพี่
ใช่
เขาก็มีแบบความเครียดเหมือนกันซึ่งจริงๆใน อเมริกาก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีอ่ะกองทัพสหรัฐเขาเป็นคนเริ่มแบนก่อนว่าแบบเฮ้ยทหารห้ามโหลด แอปนี้เลย
TikTok อ่า
เพราะเขาก็กลัวว่าข้อมูลต่างๆจะหลุดรอดไปแล้วก็อย่างพอมีข่าวว่าแบบ รัฐบาลบอกว่าเฮ้ยจะแบนใช่ไหมก็มีข่าวว่าบริษัทต่างๆก็เริ่มแบบตอนแรกมีข่าวว่า Amazon ส่งอีเมลไปหาพนักงานทุกคนว่าให้ลบแอปนี้ทิ้งเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าตอนหลังอ่ะ
อืม
เขาจะออกมาบอกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความผิดพลาดแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นแนวคิดของหลายๆบริษัทอะที่รู้สึกไม่มั่นคงต่อ TikTok แน่นอน
อืมอืม
ประมาณเดือนก่อนที่เราคุยกัน <laughs> เฮ้ยมันเป็นแอปที่กำลังเติบโตมีการดาวน์โหลดแต่กลายเป็นว่าอันดับ1อันดับ2ในตลาดมันแบบอาจจะหายไปแล้วอะ
อืมโหนี่พี่ไป search เพิ่มเติมว่าแอปจีนอีกจำนวนหนึ่งน่าจะโดนแบนด้วย
ใช่พี่พวก WeChat พวก
มีอันนี้เนี่ยเกม Clash of Kings
<laughs>
WeChat เว่ยโป๋
ใช่ใช่
หรือไม่ก็แบบแอปถ่ายภาพ Cam Scanner อะไรเงี้ย
อืม
ก็น่าจะโดนกันไป
ใช่ซึ่งแบบตลาดอินเดียก็เป็นเบอร์หนึ่งไปแล้วอเมริกาก็เหมือนลองลงมา
เอออเมริกาก็คนเยอะ
ถ้าหายไปอีกคือ ลูกค้าเขาก็หายไปจำนวนหนึ่งด้วยเหมือนกัน
เยอะมากเลยอ่ะคือมันกลายเป็นว่าโดนแบนโดยสองประเทศที่มีจำนวนคนเยอะมากแล้วก็มี user เยอะมากๆเนี่ย
อืม ใช่ ใช่
อืมอืม
TikTok ก็ระส่ำระสายเหมือนกันจริงๆ TikTok เองเขาก็พยายามทำตัวให้ international ประมาณหนึ่งเนาะพี่ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ภายใต้บริษัทสัญชาติจีนอะ
อืม
อย่างต้นปีที่เราคุยกันเขาก็พยายามจ้าง CEO ที่เป็นชาวอเมริกันมา
อืม
แบบทำงานดิสนีย์สตรีมมิ่งมาก่อนเขาพยายามทำตัวให้ดูอินเตอร์เหมือนกันหรือว่าก็มีแบบพิจารณาว่าเฮ้ยหรือจะย้ายบริษัทไปตั้งนอกประเทศจีนดีแล้วเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเฮ้ยเขาไม่เคยให้ข้อมูลรัฐบาลจีนนะเขาแบบแยกแบบทำตัวเป็นอิสระ
อ่า อืม อ่า
เขาไม่เคยแบบว่าถูกขอข้อมูลแล้วก็ไม่เคยคิดจะให้ข้อมูลด้วยหรืออย่างตอนฮ่องกงเองพอฮ่องกงประกาศกฎหมายความมั่นคงใช่ไหมคะรัฐบาลเขาก็ไปขอข้อมูลพวกบริษัทแบบ
เออ
Facebook พวกอะไรเยอะมากแล้ว TikTok เองก็บอกว่าเอ้ยไม่ให้เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาย้ายออกจาก ฮ่องกงไม่
อืม
ให้บริการ เหมือนเขาก็แสดงจุดยืนประมาณหนึ่งว่าเขาไม่ได้ก้มหัวต่อรัฐบาลจีนนะแต่สุดท้ายแล้วแบบมันก็เป็นเรื่องการเมืองที่
อืม รัฐบาลจีน
เหมือนก็มีคนมองว่า TikTok มันก็กลายเป็นแพะประมาณนึงในสงครามการเมืองนี้
เออซวยอ่ะคือภาพลักษณ์มันยังเป็นจีนอยู่อ่ะเหมือนภาพลักษณ์มันยังอ๋อโอเค
ใช่
TikTok มาจากจีนเขาก็พออยู่ในยุคเนี้ยที่มันก็พี่ว่ามันก็ดูสงครามเย็นเบาๆอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออมันก็เลยอ่ะมึงละกัน โดนปะ
ด้วยแบบสัญชาติของมัน
ใช่
มันก็มีคนที่มองว่ามันแบบมันทำให้กลายเป็นแอปที่เป็น global ได้ยากและพอมันมีสัญชาติตรงนี้ของมันอยู่
อืม
แล้วก็ ในแบบพวกเกมการเมืองอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเขาจะไม่ได้มองพวกแอปเหล่านี้ว่าแบบเอ้ยเป็นแอป TikTok นะแต่เขาจะมองว่าเป็นแอป TikTok ที่ติดวงเล็บจากจีน
อ่าอ่าใช่
มันจะกลายเป็นอย่างนี้ไปหมดเลย
ใช่โอ้เออก็น่าเห็นใจแหละในฐานะคนทำธุรกิจอะนะเพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันหนีภาพลักษณ์จีนไม่ได้เลยมันไม่เหมือนแบบ แอปอื่นๆน่ะที่เราจะไม่ได้สนว่ามาจากประเทศไหนอะแต่พอมาเป็นจีนปุ๊บมีเรื่อง
ใช่ค่ะ
security มีเรื่อง privacy เข้ามาเกี่ยวข้องอะเราก็จะ concern กันนิดนึงแหละ
ยืนยันแทบตายยังไงก็แบบว่าลบภาพไม่ออกจริงๆ
ใช่ใช่ ซึ่งเหมือนไม่ใช่แค่แอปด้วยป่ะที่โดนแบน
ใช่พี่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีหัวเว่ยเหมือนกันที่
อ่า
โดนแบนจากอังกฤษในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเขากำลังพัฒนา 5G กันอยู่ใช่ไหมคะช่วงนี้เขาก็บอกว่าแบบจะให้โละแบบพวกอุปกรณ์เครือข่ายสื่อสาร
อือฮึ
5G ของหัวเว่ยเนี่ยออกจากอังกฤษให้หมด
โอ้โหเหรอ
ใช่ค่ะคือมันจะมีผลทั้งหมดในแบบ2027ค่ะคือก็ค่อยๆถอดออกไปอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อือฮึ อืม
ซึ่ง ก่อนหน้านี้พี่ อเมริกามันเป็นตัวตั้งตัวตีในการแบนหัวเว่ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะประมาณช่วง 2ปีก่อนเราจะเห็นแบบศึกหนักๆระหว่างอเมริกาที่แบบแบนหัวเว่ยแล้วก็มาชวนประเทศอื่นๆว่าคุณต้องแบนหัวเว่ยคุณต้องแบนด้วยซึ่งตอนนั้นมันก็มีบางประเทศที่ทำตามประมาณหนึ่งก็คือออสเตรเลียมีนิวซีแลนด์ก็แบนแบบแบนอุปกรณ์บางอย่างอะไรอย่างนี้แต่หลายประเทศตอนนั้นเขาก็ไม่ยอมทำตามเลยนะพี่อย่างเยอรมันเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเสรีภาพในการเลือกใช้อุปกรณ์หรือว่าอย่างอังกฤษอ่ะก็ไม่ยอมทำตามแต่ว่าพอมาตอนเนี้ย
อ่าฮะ อืม อือฮึ อ่ะ อืม
เขาแบบอ้าวแบนตามแล้วอะซึ่งอเมริกาก็ดีใจมากแบบเหมือนอย่างที่เราคุยกันตอนแรกว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนแล้วแบบเพื่อนเรายอมทำตามแล้ว
<chuckles> มีเพื่อนเพิ่ม อ่าฮะอ่าฮะอ๋อ อะไรคือชนวนของการแบนหัวเว่ยของอังกฤษอะพอรู้ไหม
เขาก็คุยกันมีการคุยกันประมาณนึงแล้วก็มองว่าเป็นเพราะเรื่องฮ่องกงด้วยแหละพี่เพราะว่าความสัมพันธ์ของอังกฤษกับตัวจีนเนี่ยมันย่ำแย่ตั้งแต่
อ๋อ
เริ่มมีกฎหมายความมั่นคงเรื่องฮ่องกงต่างๆซึ่งอังกฤษเขาก็เป็น ประเทศที่เคยไปเช่าเกาะฮ่องกงเนาะ
อืม
ก็มีอิทธิพลประมาณนึงแล้วก็คนฮ่องกงบางส่วนพวกฝ่ายประชาธิปไตยเขาก็มักจะมองว่าอังกฤษเนี่ยเป็นเหมือนแบบคนที่จะยังช่วยเขาได้ ในเรื่องต่างๆเวลาเขาแบบอยากจะขับเคลื่อนเรื่องประชาธิปไตย
อ๋อ อืมอืม
ซึ่งแต่จีนอ่ะก็จะมองว่าแบบการกระทำของอังกฤษที่จะเข้ามาช่วยมันเป็นการแซงชั่นมันเป็นการแบบลุกล้ำนะข้ามเส้นแล้วนะ
อืมอืมอืมเพราะจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับฮ่องกงค่อนข้างดี ใช่ไหม
มันเหมือน คนมันเคยๆกันแบบเรารู้ๆกันอยู่
อ่าฮะ แฟนเก่าแฟนเก่า <laughs> มีความแฟนเก่า
<laughs> ใช
อ๋อโอเคแล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ที่ฮ่องกงเป็นยังไงบ้างอะ
่ ที่ฮ่องกงเนี่ยคือหลายประเทศอ่ะก็ออกมาบอกว่าเอ้ยจะให้สถานะผู้ลี้ภัยจะต่อวีซ่าให้ชาวฮ่องกงที่จะหนีออกมาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออังกฤษเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีข่าวว่าแบบอย่าง แกนนำประชาธิปไตยบางคนอ่ะก็ไปอยู่อังกฤษแล้วเหมือนกันมีเพื่อนของโจชัวหว่องคนนึงชื่อนาธานเขาก็บอกว่าแบบไปอยู่อังกฤษแล้วแต่ว่าเอ้ยจะต่อสู้ในอังกฤษเนี่ยแหละเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้วิธีไหนในการต่อสู้แบบข้ามประเทศแบบนี้
อืม ข้ามอืม อืมแต่ว่าตอนนี้จีนก็เริ่มแบบเข้ามาแทรกแซงในฮ่องกงหนักมากแล้วใช่ไหม
ซึ่งมัน ใช่ตั้งแต่กฎหมายออกมานะพี่คราวก่อนที่เราคุยกันคือกำลังจะออกกฎหมายซึ่งพอตอนนี้ออกกฎหมายปุ๊บเขาก็จับคนไปแบบเยอะมากแล้ว
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ไปขอข้อมูล
อ่า
บริษัทต่างๆด้านเทคโนโลยีก็คือเราก็เห็นความพยายามในการแบบจะแทรกซึมชีวิตประชาชนบางส่วนซึ่งเนี่ยทั้งอเมริกาทั้งพวกประเทศฝ่ายประชาธิปไตยอะค่ะเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้นะแบบ จีนทำแบบนี้ไม่ได้ซึ่งอเมริกาเองอะนอกจากจะแบน TikTok แล้วก็ชวนประเทศเพื่อนๆมาแบนหัวเว่ยแล้วอะค่ะ
อืม
เขาก็ยังแบบออกมาตรการหลายๆอย่างเหมือนกันเช่นแบบถ้าเกิดว่าใครบริษัท ทางการเงินที่ไปทำธุรกิจกับพวกรัฐบาลจีนเขาจะลงโทษ
อ่าโหเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาก็แบบใช้คำประมาณแบบเนี่ย คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณทำธุรกิจกับหัวเว่ยหรือทำธุรกิจกับจีนอ่ะคุณแบบทำธุรกิจกับผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะมีการแปะป้าย
อืม
แบบนั้นไป
อืมอืมอืมโหก็ ก้ำกึ่งเนาะพี่รู้สึกว่าแบบมันก็ยังไม่ได้มี proof อะไรขนาดนั้นอะว่าแบบบริษัทเหล่านี้ละเมิดสิทธิมนุษยชนจริง
มันคือเพราะว่าบริษัทพวกเนี้ยเป็นของจีนเลยพี่
ๆ ใช่ใช่โอ้ โอเคกลายเป็นว่าช่วงเนี้ยดูใครๆก็ไม่ค่อยรักจีนเลยเนาะ
ตอนนี้มันเรียกได้ว่า อเมริกากำลังเรียกพันธมิตรอย่างที่เอิญบอกอะพี่แล้วดันมีพันธมิตรที่แบบอย่างอังกฤษเขาไม่เคยคิดจะแบนเลยนะก่อนหน้านี้เขาก็ปฏิเสธว่าจะไม่แบนหัวเว่ยจะไม่แบนแต่อยู่ดีๆมาตอนเนี้ยเขาประกาศแบนขึ้นมาโอ้โหทรัมป์นี่แบบถึงกับเคลมเลยนะว่าเป็นความสำเร็จของเขาเองที่อยู่เบื้องหลังการแบนครั้งนี้
อือฮึ คุณก็ขี้โม้เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
อะฮะ
เขาก็ดีใจประมาณนึงแต่แบบจีนเขาก็แบบมาบอกว่าเอ้ยแบบเขาถูกรังแกเหมือนกันนะบริษัทเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแบบ
อืม
ถ้าทำอย่างเงี้ยเขาก็จะตอบโต้เหมือนกัน
อืมๆ
ก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ยอม
อืมแล้วมีท่าทีของทางรัฐบาลจีนออกมาไหมกับเรื่องเหล่านี้
เนี่ยแหละพี่เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าอังกฤษทำแบบนี้กับเขาเขาก็จะหาวิธีตอบโต้ทางอื่นซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธียังไงอาจจะเรื่องภาษีไหมหรือเรื่องอะไรแต่ว่ามันก็มีการมองว่าเพราะว่าแบบที่อังกฤษเขาทำแบบนี้นอกจากเรื่องฮ่องกงแล้วอ่ะเพราะว่าแบบเขาออกจาก EU ด้วยอ่ะพี่พอเขาออกจาก
อืม
EU แล้วเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาก็ต้องการพันธมิตรในเรื่องการค้าการขายภาษีต่างๆซึ่งอเมริกาจะเป็นมิตรกับเขาได้ประมาณนึงตรงนั้น เขาก็เลยเลือกตามรอยอเมริกา
อืม โอ้โฮมันกระทบกันไปหมดเลยเนาะ ทั้งเรื่องฮ่องกงทั้งเรื่อง
ใช่ค่ะ
Brexit
ใช
ออกมาอยู่คน่เดียวก็ต้องหาพันธมิตรเพิ่มเติม
ใช่ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่อังกฤษเนาะพี่เราคิดเขาก็คาดการณ์กันว่าต่อจากนี้มันอาจจะกลายเป็นแบบประเทศต้องเลือกข้างเลยว่าคุณจะเลือก ใช้เทคโนโลยีจีนหรือว่าเลือกอยู่ฝั่งอเมริกาจะเลือกแบนหรือเลือกไม่แบนเพราะว่าอย่างล่าสุดเขาก็มีข่าวว่าแบบอิตาลีอะค่ะ
อืม อืม
เขาก็ไม่เลือก เขาก็เหมือนแบน หัวเว่ยประมาณนึงใน
อืม
5G เหมือนกันหรือว่าอย่างสิงคโปร์ที่เพิ่งมีการเลือก 5G ไปเขาสิงคโปร์เหมือนทำเป็นท่าทีว่าไม่เลือกข้างแต่ว่าก็ไม่เลือกหัวเว่ยแต่ว่าไปเลือกบริษัทอื่นคือไม่เลือกหัวเว่ยเป็นแบบตัวหลัก
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบสิงคโปร์เองก็มีบริษัท ของอเมริกาเยอะเหมือนกัน
อ๋ออุ๊ยเรานึกว่าสิงคโปร์จะเลือกข้างจีน อยู่แถวนี้อะไรเงี้ย
<laughs> เขาบอกว่าสิงคโปร์แบบคือไม่ได้ทำท่าทีชัดเจนว่าเลือกใครนะแต่ว่าไม่เอาหัวเว่ยเป็นหลัก
อาๆเป็นตัวรองๆ
เอาไปอยู่แบบ เป็นประกอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค แล้วอย่างเงี้ยแปลว่าต่อไปอะ อย่างอะ พูดมาให้เข้าประเทศไทยเงี้ยเราจำเป็นจะต้องเลือกข้างจริงๆแล้วหรือเปล่า
เอิญก็ไปหามาเหมือนกันพี่ว่าแบบ หัวเว่ยในไทยเราแบบมีความสัมพันธ์กันดีประมาณไหนเราก็พบว่าหัวเว่ยกับรัฐบาลไทยเนี่ย มีความสัมพันธ์อันดีกันมากเลยนะพี่
อะฮะ
คือเดือนที่แล้วเขาเพิ่งมาพบนายกเราเลย
อืม
มามอบหน้ากากอนามัยแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็ให้ AI ตรวจโรคโควิดกับโรงพยาบาลในไทยไปด้วย
อืม
แล้วเขาก็เหมือนมีแนวๆว่าเขาอาจจะก็จะมีส่วนร่วมในการพัฒนา 5G ในประเทศไทยเนี่ยแหละ
อืมอืม
แต่อย่างว่านะพี่ว่าของเรามันก็จะช้ากว่าคนอื่น
อืม
ประมาณนึงช้ากว่าพวกอังกฤษช้ากว่าสิงคโปร์อะไรอยู่แล้วเราก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพว่าไทยจะต้องเลือกข้างแบบ
เร็วๆนี้
ชัดเจนในเร็วๆนี้แต่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าตอนนั้น
อืม
เราจะเลือกฝั่งไหนกันแน่
เออเพราะเอาจริงๆเราก็เรียกว่า มีสัมพันธ์ทางการค้าทางการทูตกับทั้งสองที่
ใช่ค่ะ
ก็แน่นแฟ้นประมาณนึงด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่แบบอย่าง ที่พี่โจบอกว่ามันจะเป็นเหมือนสงครามเย็นแน่ๆ
อืม
คือเขาก็มองว่ามันเป็นแน่ๆในอนาคตมันจะเป็นเหมือนกำแพงเบอร์ลินที่มองไม่เห็น มีการใช้คำแบบนั้นเลยในแบบในพวกบริษัทเทคโนโลยี
อ่าฮะ อ๋อคือเรียกว่าถ้าเลือกข้างหนึ่งก็ต้องไม่ใช้อะไรของอีกข้างหนึ่งเลย
ใช่ประมาณหนึ่ง
แยกกันอย่างสิ้นเชิงเลย
แล้วมันจะแบบเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนตอนแรกอ่ะเราจะเห็นแค่อเมริกาที่มาแบบเอ้ยแบนบริษัทจีนแบนให้แบบห้ามซื้อบริษัทในอเมริกานู่นนี่นั่นตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่อเมริกาก็เข้าร่วมในการแบบในสงครามอย่างนี้ด้วย
อืม
อืม
อืมงั้นแปลว่าอีกหน่อยก็ต้องรอดูกันว่ามันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆไอ้กำแพงเบอร์ลินที่มองไม่เห็นเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะแบ่งตรงไหน
แต่ว่าแบบเอิญก็มาคิดเนาะพี่ว่าอย่างอเมริกาเขาทะเลาะกันถึงขั้นแบบ อ่ะจะแบนแอปเพราะว่าเรื่องความมั่นคงเราก็รู้สึกว่าประเทศไทยเราคงไม่เห็นภาพนั้นว่าเฮ้ย จีนจะมาดูดข้อมูลของเราหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ได้กลัวว่าประเทศอื่นอ่ะจะมาแฮ็กข้อมูลของเราเรากลัวรัฐบาลของเราเองมากกว่า
มัน <laughs> ที่จะแฮ็กข้อมูลเราไหมอะไรอย่างงี้
ใช่แบบอย่างตอนมี Twitter ไทยขึ้นมาคนก็แบบไม่เอา Twitter ไทย
เราแวดระวังกัน
ใช่มันไม่ใช่ภาพว่าเรากลัวประเทศอื่นแต่แบบเรายังกลัวรัฐบาลของเราเองมากกว่าเราก็เลยคิดว่ามันยังไม่ไปถึงขั้นที่ เราจะแบบใหญ่ขนาดเขาอะพี่เพราะเรายังกลัวรัฐบาลเราเอง
อืมอืม อ่าเข้าใจได้เอ้ยถ้างั้นย้อนกลับมานิดนึงพี่อยากรู้ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วตัวประเทศจีนเองอะจีนมีพันธมิตรด้วยไหม
อุ้ยเยอะนะพี่
อ่าฮะ
คือ เราอาจจะไม่รู้จักพันธมิตรเขาประมาณนึงจริงๆเขามีพันธมิตรเยอะในแอฟริกาพี่
อ๋อเหรอความรู้ใหม่มาก
เยอะมาก คือเขาอ่ะเป็นประเทศที่ไปปล่อยเงินกู้ให้แอปพวกประเทศแถบแอฟริกาเยอะมากพี่
อ่า
พวกประเทศที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อต่างๆอาจจะมีแบบพวกไนจีเรียพวกแนวนั้นน่ะ
อืม อ๋อ
คือเขากู้เงินจากจีนไปเยอะมากทำให้นโยบายต่างประเทศหลายอย่างเขาต้องแบบเอนเอียงอย่างตอนที่เรื่องฮ่องกงอะค่ะ เราเห็นชัดมากเลยพี่ว่าพอเขาออกกฎหมายความมั่นคงออกมามีการประชุม UN มีสองฝั่งคือฝั่งที่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้กับฝั่งที่ไม่เห็นด้วย ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายเนี้ยก็จะเป็นพวกอเมริกาพวกอังกฤษพวกประเทศในยุโรปเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ซึ่งมีน้อยกว่าประเทศที่ เห็นด้วย ประเทศที่เห็นด้วยเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆในแอฟริกาทั้งหลายแล้วก็เป็นชื่อประเทศแบบที่เราไม่คุ้นชินมีเกาหลีเหนือมีพวกประเทศแบบเผด็จการประมาณนึง
ในแอฟริกา อ่า อ่า อ๋อโหโอ้ยมันนึกไม่ถึงเลยอะว่าแบบจีนไปหาพันธมิตรที่แอฟริกา
ใช่พี่มันเป็นขุมพลังเสียงหนึ่งของเขาอยู่เวลาแบบสมมติอยู่ใน UN แล้วเขาต้องโหวตนู่นโหวตนี่จีนจะมีแบบกลุ่มประเทศเหล่านี้ที่เป็นแบ็คเสมอ
อื
ซึ่ง
ม
เผลอๆเยอะกว่าประเทศในยุโรปด้วย
ใช่เพราะว่ายุโรปก็ยุโรปไม่ใช่ทวีปใหญ่แต่ว่าแอฟริกาก็จะเห็นว่าโอ้โหทวีปใหญ่มากแล้วก็ประเทศก็ยิบย่อยยิบย่อยยิบย่อย
ประเทศเล็ก ประเทศน้อย ประเทศที่เราไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออืมโอเค เอองั้นกลายเป็นว่าจริงๆแล้วจีนไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าในเรื่องสงครามเทคโนโลยีอ่ะมันก็เห็นภาพยากเหมือนกันเนาะเพราะประเทศพวกนั้นก็เป็นประเทศที่แบบยังไม่ได้เข้าถึง 5G ไม่ได้มา stand for แบบหัวเว่ยได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันก็มีความแบบเป็นประเทศกำลังพัฒนา
อ่า เขาก็ไม่ได้แบบ TikTok กันหนักหน่วงอะไรขนาดนั้น
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อืมเพราะงั้นจริงๆแล้วมันก็กระทบแหละกับการที่ user หายไปจำนวนมากเลยถ้าโดนแบนขนาดนั้นจริงๆ
ใช่ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า TikTok จะแบบทำยังไง
อืมอืม
คิดว่าตอนนี้ยังไม่แบนแต่เอิญว่าทีท่าเขาน่าจะแบนแน่ๆแหละในเร็วๆนี้
อืมอืม
ในอเมริกา
โหคุยกับเอิญมาเนี่ยพี่ว่า มันฟังดูเป็นแบบ เป็นผลกระทบลูกโซ่มากเลยนะทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบ การเมืองโลกมันมีตั้งแต่ Brexit มาเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งสหรัฐ
อ่าใช่ค่ะ
มีเรื่องของจีนกับฮ่องกงอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเริ่มขมวด มาอยู่ที่ปัญหาเดียวกันแล้วตอนนี้คือการ
<chuckles>
แบ่งข้างเป็นสงครามเย็นครั้งใหม่ระหว่างจีนกับอเมริกา
ใช่ค่ะซึ่งก็จะมีอาจารย์ที่ชอบพูดว่าแบบมันเป็นจุดจบการนำเดี่ยวของอเมริกาก็คือจะแบบเป็นการสู้กันของสองฝั่งนี้
อืมอืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าถึงเมื่อไหร่ที่แบบมันต้องเลือกข้างเต็มขั้นหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วก็รอดูว่าจะมีใครแบบเพลี่ยงพล้ำไหมเหมือนตอนที่อเมริกาชนะสงครามเย็นโซเวียตใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็จะมาดูว่าอเมริกาจะแบบได้พันธมิตรเพิ่มเร็วๆนี้อีกไหมเพราะช่วงนี้เขาแบบว่าโอ๊ยมาแบนกันเถอะมาแบนกันเถอะ
ความเห็นส่วนตัวพี่อะแล้วพอกลายเป็นสหรัฐอเมริกาในยุคทรัมป์กับประเทศจีน ก็รู้สึกว่า นี่กูต้องเชียร์ใครจริงๆเหรอ
<laughs>
<laughs> นี่เราต้องเลือกข้างจริงๆเหรอ
แต่สถานการณ์มันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้เนาะพี่ถ้าเกิดว่าปลายปีนี้แบบเลือกตั้งอเมริกาเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ายังไง
ใช่อันเนี้ยก็เลยคิดว่าแบบโอเคก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละ
แต่คิดว่าหลายๆอย่างที่ทรัมป์มาเร่งทำในช่วงเนี้ยพี่เพราะว่ามันก็ใกล้เลือกตั้งด้วยแหละ
อืม
เขาก็แบบว่าทำอะไรได้ในช่วงเนี้ยก็ต้องรีบทำ
หน้ากากยังใส่เลย
<laughs>
<laughs> อยู่ๆก็ใส่หน้ากากเฉยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้น episode นี้ของ Why It Matter ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จับตาดูกันต่อไปว่าปลายปีหลังจากที่
ค่ะ
เลือกตั้งสหรัฐอเมริกาจบสิ้นไปแล้วเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้าง โอเคก็ติดตามรายการ Why It Matter คุยข่าวเกี่ยวกับคุณได้ทุกวันศุกร์นะครับ ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้ผมและเอิญขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ